สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องความรู้พุทธของเรา วันนี้เราจะสำรวจหนึ่งในแนวคิดที่สำคัญและท้าทายที่สุดของปรัชญาพุทธ การปล่อยวางนี่เป็นหัวข้อที่สะท้อนลึกซึ้งในชีวิตประจำวันของเรา แต่บ่อยครั้งที่มันถูกเข้าใจผิด การปล่อยวางไม่ใช่การกลายเป็นคนที่ไม่ใส่ใจ หรือไม่สนใจสิ่งรอบตัวเรา แต่เป็นการค้นหาวิธีการใหม่ในการใช้ชีวิต ที่ช่วยให้เราสามารถสัมผัสประสบการณ์ชีวิตด้วยอิสระ และความสงบภายในมากขึ้นในโลกที่มักสอนให้เราไปยึดติดกับทรัพย์สิน ความสัมพันธ์และความคาดหวังการฝึกฝนการปล่อยวาง จึงกลายเป็นทักษะที่จำเป็นในเริ่มต้นการเดินทางของเรา เราจำเป็นต้องเข้าใจว่าการปล่อยวางหมายถึงอะไรในบริบทของพุทธศาสนา การปล่อยวางคือความสามารถในการหลุดพ้นจากการยึดติดทางอารมณ์และความปรารถนา ซึ่งมักก่อให้เกิดความทุกข์ พุทธสอนเราว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของการดำรงอยู่ แต่วิธีที่เราตอบสนองต่อความทุกข์นั้นคือที่ที่เราสามารถใช้พลังของเราได้ การปล่อยวางช่วยให้เราจัดการกับความไม่ถาวรของชีวิต โดยตระหนักว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ผู้คนช่วงเวลา และแม้กระทั่งอารมณ์ของเราเป็นสิ่งชั่วคราว เมื่อเรายึดติดกับสิ่งเหล่านี้ เราจะมีความเสี่ยงที่จะประสบความทุกข์อย่างลึกซึ่งเมื่อพวกเขาเปลี่ยนแปลงหรือหายไป ดังนั้นเมื่อเราฝึกการปล่อยวาง เราจะเรียนรู้ที่จะชื่นชมสิ่งต่างๆในขณะที่มันมีอยู่ แต่ไม่ต้องการที่จะเป็นเจ้าของมันแล้ว ทำไมการฝึกการปล่อยวางถึงสำคัญนัก ประโยชน์แรกที่เราพบคืออิสรภาพทางอารมณ์ เรามักรู้สึกติดอยู่กับความคิด ผู้คนหรือสิ่งของ การยึดติดนี้ อาจสร้างความวิตกกังวลความกลัวที่จะสูญเสีย หรือแม้กระทั่งความเสียเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ เมื่อเราเลือกที่จะปล่อยวาง เราจะหลุดพ้นจากโคสตวนเหล่านี้ เราสามารถรักคนในชีวิตของเรา โดยไม่ต้องการเป็นเจ้าของ เราสามารถเพลิดเพลินกับประสบการณ์ โดยไม่ต้องแบกรับน้ำหนักของความคาดหวัง นี่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ใส่ใจ แต่เป็นการเปิดโอกาสให้สิ่งต่างๆไหลผ่านไปตามธรรมชาติ อีกประการหนึ่ง คือความชัดเจนทางจิตใจ ที่การปล่อยวางนำมา เมื่อเรามีส่วนร่วมทางอารมณ์กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป วิสัยทัศน์ของเราอาจถูกบดบัง การปล่อยวางช่วยให้เราเห็นสถานการณ์ต่างๆ ด้วยความชัดเจนมากขึ้น ทำให้เราตัดสินใจได้อย่างสมดุล และมีเหตุผลมากขึ้น นอกจากนี้การปล่อยวางยังช่วยให้เราปลูกฝังทัศนคติของความกตัญญู เมื่อเราปล่อยวางจากสิ่งที่เราถือว่าจำเป็น สำหรับความสุขของเรา เราจะเริ่มเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว การฝึกฝนความกตัญญู จึงเกี่ยวพันกับการปล่อยวาง ทำให้เราสามารถค้นความงามและความสุขในสิ่งง่ายของชีวิตได้ เราสามารถใช้เวลาในแต่ละวันเพื่อสะท้อนถึงสิ่งเล็กๆน้อยที่เราเล็กน้อย ที่เรารู้สึกขอบคุณ เช่นรอยยิ้มจากเพื่อนรสชาติของอาหารที่เรากิน หรือแม้กระทั่งความงามของดอกไม้ การปฏิบัตินี้ช่วยให้เราหันความสนใจจากสิ่งที่ขาดไปสู่สิ่งที่มีอยู่ในชีวิตของเรา ตอนนี้ที่เราเข้าใจแนวคิดเกี่ยวกับการปล่อยวางและประโยชน์ของมันแล้ว เรามาสำรวจวิธีที่เราสามารถนำปรัชญานี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันดีกว่า ขั้นตอนแรก คือการรับรู้เราจำเป็นต้องระบุพื้นที่ที่เรายึดติดมากเกินไป สิ่งนี้อาจรวมถึงทรัพย์สินทางวัตถุความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งอุดมคติว่าชีวิตของเราควรเป็นอย่างไร วิธีการที่ง่ายในการทำเช่นนี้คือการใช้เวลาสักครู่ในแต่ละวัน เพื่อสะท้อนว่าคุณกำลังยึดติดอะไรอยู่ ถามตัวเองว่าสิ่งนี้นำความสุขหรือความทุกข์มาสู่ฉัน การรับรู้นี้คือขั้นตอนแรกในการฝึกฝนการปล่อยวาง อีกหนึ่งการฝึกฝนที่สำคัญคือการทำสมาธิ การทำสมาธิ คือเครื่องมือที่ทรงพลังในการปลูกฝังการปล่อยวาง มีหลายเทคนิค แต่หนึ่งในเทคนิคที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือการทำสมาธิแบบมีสติ เมื่อคุณนั่งอยู่ในความเงียบปิดตาแล้ว มุ่งเน้นไปที่ลมหายใจของคุณ เมื่อความคิดเกี่ยวกับความปรารถนาหรือความกังวลเกิดขึ้น ให้รับรู้พวกเขา แต่ไม่ต้องยึดติดกับพวกเขา ปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนกับเมฆในท้องฟ้า การฝึกนี้สอนให้เราเฝ้าสังเกต ความคิดและอารมณ์ของเรา โดยไม่ต้องตัดสินหรือระบุว่าเราคือพวกเขาเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งนี้จะช่วยเราพัฒนาความรู้สึกที่ห่างเหินอย่างมีสุขภาพจากสิ่งที่รบกวน นอกจากการทำสมาธิแล้ว การฝึกฝนความกตัญญูยังเป็นวิธีที่ดีในการปลูกฝังการปล่อยวางอีกด้วย เมื่อเรามุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณในชีวิตของเรา เราจะเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่เรารู้สึกขาดไปเป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว สิ่งนี้ช่วยลดการยึดติดต่อความปรารถนาที่มีที่สิ้นสุด และเตือนเราว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การสะสมทรัพย์สิน แต่เป็นการชื่นชมในปัจจุบัน ลองเก็บบันทึกความกตัญญูทุกวัน ให้เขียน3สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ เมื่อเวลาผ่านไป แต่คุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในมุมมองของคุณ และการลดลงของความปรารถนาสำหรับสิ่งที่มากขึ้น อีกหนึ่งแง่มุมที่สำคัญของการปล่อยวาง คือการฝึกตั้งขอบเขตบ่อยครั้ง ที่เรายึดติดกับผู้คน หรือสถานการณ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพสำหรับ เราการเรียนรู้ที่จะพูดว่าไม่ และสร้างพื้นที่สำหรับความสงบในชีวิตของเรา นั้นเป็นสิ่งสำคัญ การกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงาน ไม่เพียงแต่ช่วยปกป้องพลังงานของเรา แต่ยังช่วยให้เรารักและเคารพคนอื่น ในวิธีที่มีสุขภาพดีมากขึ้น เมื่อเราไม่ถูกกดดันโดยความคาดหวังและข้อเรียกร้องจากคนอื่น เราสามารถมีปฏิสัมพันธ์ได้อย่างแท้จริงและเต็มที่มากขึ้น การประเมินเป้าหมายและค่านิยมของเราก็เป็นส่วนสำคัญของการปล่อยวางเช่นกัน บ่อยครั้งที่เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่สังคมถือว่าเป็นความสำเร็จ เงิน ชื่อเสียง อำนาจ ใช้เวลาสักครู่เพื่อสะท้อนว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณคืออะไร สิ่งใดนำความสุขและความหมายมาสู่ชีวิตของคุณ โดยการปรับการกระทำของคุณให้สอดคล้องกับค่านิยม คุณจะสามารถตัดสินใจที่สะท้อนลึกลงไปในตัวตนของคุณ สิ่งนี้อาจเกี่ยวข้องกับการละทิ้งเป้าหมายที่ไม่ใช่ของคุณ แต่ที่คุณรู้สึกกดดันให้ติดตาม แง่มุมที่น่าสนใจที่ควรพิจารณา คือการที่การปล่อยวางสามารถส่งผลต่อสุขภาพจิตและอารมณ์ของเราได้อย่างไร ความเครียด ความวิตกกังวล และแม้ภาวะซึมเศร้ามักเกี่ยวข้องกับแนวคิดของการยึดติด เมื่อเรายึดติดกับรูปแบบความคิดเชิงลบ หรือสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เราจะสร้างวงจรอันโหดร้ายแห่งความทุกข์ เมื่อเราเริ่มฝึกการปล่อยวาง เราก็มีโอกาสที่จะทำลายวงจรนี้ เมื่อเรา liberate ตัวเองจากสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราก็เริ่มสร้างพื้นที่สำหรับการเติบโตส่วนบุคคล และความเห็นอกเห็นใจต่อตนเอง สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยปรับปรุงความเป็นอยู่ที่ดีของเรา แต่ยังช่วยให้เรามีเวลาอยู่กับผู้อื่นมากขึ้น แล้วการปล่อยวางจะปรากฏในความสัมพันธ์ของเราได้อย่างไร นี่คือคำถามที่สำคัญ การปล่อยวางช่วยให้เรารักผู้อื่น โดยไม่จำเป็นต้องควบคุมหรือยึดติดกับพวกเขา แทนที่จะมองว่าความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่เราต้องรักษาไว้ให้ได้ เราสามารถเข้าหามันได้ในฐานะการแลกเปลี่ยนความรักและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน การเปลี่ยนแปลงมุมมองนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเป็นอิสระ แต่ยังช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราผลิบานอีกด้วย เมื่อเราปล่อยวางเราสามารถมองเห็นผู้อื่นได้อย่างที่พวกเขาเป็นจริงๆ โดยไม่ต้องมีเลนส์ของความปรารถนาหรือความคาดหวังของเรา นอกจากนี้การฝึกฝนการปล่อยวางยังช่วยให้เราพัฒนาความเห็นอกเห็นใจและความกรุณา เมื่อเราไม่ได้มีส่วนร่วมมากนักในความปรารถนาและความกลัวของเรา เราสามารถเห็นความเจ็บปวดและการต่อสู้ของผู้อื่นได้อย่างชัดเจนมากขึ้น สิ่งนี้ช่วยให้เราเป็นผู้สนับสนุนและอยู่เคียงข้างคนรอบตัวเรา contributing to a more compassionate and loving world.
ความสัมพันธ์ของเราจะกลายเป็นสิ่งที่มีค่าและลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพราะเราเชื่อมโยงกันในวิธีที่แท้จริงและซื่อสัตย์มากขึ้น เมื่อเราใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของวิดีโอนี้ สิ่งสำคัญคือการศรัทธาอ่อนว่าการฝึกฝนการปล่อยวางเป็นการเดินทางที่ต่อเนื่อง ไม่ใช่ทางออกที่รวดเร็ว หรือการเปลี่ยนแปลงที่กะทันหัน นี่คือกระบวนการที่ต้องใช้ความอดทนการฝึกฝนและความเห็นอกเห็นใจต่อตนเอง บางครั้งเราอาจล้มเหลว หรือต้องรู้สึกหนักใจจากความปรารถนาและการยึดติด ซึ่งเป็นเรื่องปกติและเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ สิ่งที่สำคัญคือการมีสติและพร้อมที่จะลองอีกครั้ง สรุปได้ว่าการปล่อยวางเป็นปรัชญาที่เมื่อปฏิบัติจะช่วยให้เราเป็นอิสระจากความทุกข์ทรมานที่จำกัด มันสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ โดยการชื่นชมในช่วงเวลาปัจจุบันและความละเอียดอ่อนทั้งหมด เมื่อเราปล่อยวาง เราไม่เพียงแต่ค้นพบเสรีภาพ แต่ยังเชื่อมโยงกับผู้อื่นและกับตัวเราเองมากขึ้น หวังว่าวิดีโอนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณคิดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสามารถปล่อยวางในชีวิตของคุณ และวิธีที่มันสามารถนำความสงบและความสุขมาสู่คุณ โปรดจำไว้ว่า การฝึกการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมแพ้หรือสละสิ่งที่สำคัญ แต่หมายถึงการเลือกอย่างมีสติว่าจะตอบสนองต่อสิ่งที่ชีวิตนำเสนออย่างไร เมื่อเราปลูกฝังการปล่อยวาง เราจะอนุญาตให้ชีวิตไหลอย่างราบรื่นโดยยอมรับการเปลี่ยนแปลงและความไม่ถาวรในฐานะส่วนหนึ่งของเส้นทางของเรา ดังนั้นในขณะที่คุณก้าวหน้าในเส้นทางของคุณ ให้พิจารณาทุกความท้าทายเป็นโอกาสในการฝึกการปล่อยวางและเรียนรู้จากมัน หากคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์แบ่งปัน และสมัครสมาชิก เพื่อรับวิดีโอเพิ่มเติม เกี่ยวกับปรัชญาพุทธ และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ แสดงค่ะความคิดเห็นเกี่ยวกับประสบการณ์ของคุณ และสิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้ เกี่ยวกับการปล่อยวางจนกว่าจะพบกันใหม่